สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu ก็เรื่องเล่าบนหลังรถเหมือนเดิมนะ วันนี้อากาศถือว่า ร้อนนะครับแล้วก็ แดดนี่ จัดใช้ได้เลย <laughs> ตอนนี้ผมลองมา ถ่ายวิดีโอแบบ เฟรมอยู่ที่ 50 fps นะครับ ก็ลองดูอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆอะนะ แล้วก็เผื่อว่ามันจะประหยัดแบต มากขึ้น ไม่มากก็น้อย เพราะว่าเฟรมน้อยก็น่าจะ ช่วยให้ประหยัดแบตมากขึ้นนะ แต่ก็ลองดูครับ นิดนึงก็เอานะผมนะ โอเคให้เขาก่อน ตอนนี้ผมมีปัญหาเกี่ยวกับแบตเตอรี่ของกล้อง GoPro จริงๆเรื่องแบตเสื่อมอะไรเนี่ย ตอนแรกก็คิดว่าเป็นปัญหาใหญ่นะแต่ตอนหลังมานี่เป็นปัญหารองเลย รู้ๆกันอยู่นะครับว่าแบต GoPro นะครับมันจะมีตัวดึงอยู่ที่เป็นพลาสติก เป็นเส้นๆพลาสติก ที่มันติดอยู่กับตัวแบตนะแต่เมื่อใช้ไปสักพักหนึ่งแล้ว แบตตัวกล้องมันก็จะบวมใช่ไหมพอบวมปุ๊บ มันก็จะ ติดแน่นแน่นมากขึ้นตามการบวมของแบต ติดอยู่ภายในกล้องนั่นแหละช่องใส่แบตนั่นแหละ บอกกันไป <laughs> เสียงเตือนเสียงเตือน ได้แค่นี้แหละเรา มันทางม้าลาย จริงๆก็ไม่อยากทับหรอกนะถึงไหนแล้วนี่กล้อง GoPro ก็เมื่อมันบวมแล้วมันก็ดึงออกยากพอดึงไปดึงมาแล้ว ไอตัว ที่ดึงพลาสติกนั่นมันก็หลุดนะ หลุดง่ายครับ ยิ่งบวม ก็ยิ่งดึงยาก หลังจากนั้นก็ จะว่ายังไงดี เมื่อไม่มีที่ดึงมันก็ยิ่งยากขึ้นไปอีกนะ <laughs> ก็หมายความว่าผมอาจจะถ่ายวิดีโอ ที่เกี่ยวกับ การพูดน้อยลงนะเพราะว่าถ้าผมถ่ายนี่ผมจำเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ อย่างเช่นครั้งเนี้ย นะฮะ ถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับการเปลี่ยนแบตเตอรี่เพราะว่าการเปลี่ยนแบตเตอรี่นี่ มันทำให้เรามั่นใจว่าแบตเรามันจะไม่หมด ก่อนที่จะถึงปลายทางก็คือ ที่โรงแรมประโยคบูติกนั่นแหละ ผมก็ไม่อยากที่แบบว่าปล่อยให้แบตหมดแล้วมีแต่เสียงพูดให้ท่านผู้ชม ไม่ได้เห็นภาพอะไรนะ <laughs> นั่นแหละครับไม่อยากให้เกิดแบบนั้น แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนแบตก็ มีแนวโน้มว่าแบตจะหมดก่อนนะ เพราะว่าระยะทางตั้งแต่ผมถ่ายถ้าเราไม่เปลี่ยนแบตนะ ระยะทางตั้งแต่ถ่ายจนถึงที่ทำงานเนี่ยจนถึงโรงแรมประโยคบูติกเนี่ย มันแบบ มันชั่วโมงกว่าแล้วนะ มันก็มีแนวโน้มว่าแบตจะหมดก่อนนะครับเพราะว่าหลายครั้งที่เห็นอยู่แบตก็หมดก่อนนั่นแหละ1378วินบางกอกน้อย อยู่ไหนวะบางกอกน้อยไกลอยู่นะ อ่ะ ผมก็เล่าไปเล่ามาก็หลงแล้วเนี่ยว่าเล่าอะไรไปบ้าง หมายความว่าผมอาจจะถ่ายเรื่องเล่าบนหลังรถหรือว่าเกี่ยวกับการพูดอย่างเงี้ยน้อยลงขณะขับรถนะ เพราะว่าบางที สมมติว่าถ้าเกิดว่าไอตัวดึงนั่นน่ะผมซ่อมไม่ได้แล้วเพราะว่าทุกวันเนี้ย ก็ยังคงซ่อมอยู่ ซ่อมแล้วก็หลุดซ่อมแล้วก็หลุดนะ ก็เลยคิดว่าวันใดวันหนึ่งถ้ามันซ่อมจนไม่รู้จะซ่อมยังไงแล้วแบบซ่อมไม่ได้เลยเนี่ย ก็อาจจะไม่มีการเปลี่ยนแบตนะครับในเมื่อไม่มีการเปลี่ยนแบตเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่มีการพูดนะครับ พูดแบบเนี้ย มันเป็นคาบเกี่ยวพอดีนะแบบว่า ถ้าไม่เปลี่ยนแบตนี่อาจจะหมดหรือไม่หมดก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เวลาบนท้องถนนนานแค่ไหน ถ้าใช้นาน ผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆไง มัน ก็นานขึ้นไปด้วยนะพอนานปุ๊บแบตมันก็หมดไปเรื่อยๆนะครับ ผมอย่างที่เห็นนะผมเป็นพวกที่ถ่ายตลอดเวลาอยู่แล้ว เก็บทุกอย่างที่เห็น ไม่ตัดทิ้ง ถ้าในการขับขี่ประจำวันนะ ใจ อีกใจหนึ่งก็อยากจะแบบว่า ถอดแบตทิ้งไปเลยแล้วก็ต่อไฟตรง จากตัวสำรองไฟอันนี้นะยาวๆครับยาวมากๆถ่ายได้นู่นนะโอ้โหจนกว่าแบตจะหมดนะหรือว่าเมมจะเต็มนู่นเลย ถ่ายได้ยาวๆแต่ว่า มันก็มีข้อจำกัดตรงที่ว่าถ้าฝนตกขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่ดีใช่ไหม มันก็จะช็อตจะอะไร ประมาณนี้แหละซึ่ง GoPro 8 ผมก็ช็อตไปแล้วเนี่ยนะครับน้ำเข้า USB น้ำเข้าช่อง USB เรียบร้อยฮะ ไม่มีเงินซ่อมด้วย ไปเลยพังไปเลย แต่ตัวกล้องยังใช้ได้อยู่นะแค่มันช็อตนะครับ30 วินาที ก็นั่นแหละ ผมก็อยากจะซื้อแบตกล้องใหม่อยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ไอตัว ที่อะไรนะ ที่ดึงของแบตเตอรี่อ่ะ ผมใช้กาวร้อนติดอยู่นะ ซึ่งติดแล้วก็หลุดติดแล้วก็หลุดติดไป2 ครั้งหลุดไป2 ครั้ง แบตเตอรี่ผมมีอยู่2 ตัวนะ ทั้ง2 ตัวอาการเดียวกันครับก็อย่างว่าแหละมันนานแล้วไง อายุการใช้งานมันก็นานแล้วอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง แบตมันก็บวมไปเรื่อยครับ พอบวมมันก็แน่นแน่นก็ต้องออกแรงดึงเยอะเพื่อให้ออก พอออกแรงดึงเยอะ ไอตัวดึง มันก็ ต้องรับภาระหนักแล้วก็ ส่งผลทำให้มันหลุดง่ายขึ้นนะฮะ พอมันไม่ได้ออกแบบมาให้ดึงกับความแน่นขนาดนี้ แต่มันช่วยไม่ได้นะครับ <laughs> มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้จริงๆ Audi TT นี่หว่า ฮ่าฮ่า5255โอ้โห ก้อนกรวดก้อนกรวด คนข้ามว่ะ นะแท็กซี่ก็เห็นเว้ย แสดงว่าเขาเห็นก่อนเราเยอะเลยนะ เขาชะลอก่อนเราตั้งนานนะ ไม่ได้แล้วครับ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ก็จอด มันเหลืออีกกี่นาทีล่ะ ผมจอดตรงนี้แหละ <laughs> ไม่ได้รีบขนาดนั้น แล้วก็ เราจริงๆไปได้นะถ้าจะไป แต่มันใช่เรื่องไหม ไปก็สุดแค่นั้นครับ ให้สัญญาณไฟเลี้ยวไว้ ว่าเราจะเลี้ยวขวา คันนี้น่าจะเป็นรถสูบซ่วมแล้วเนี่ย ดำๆนี้ก็น่าจะเป็น สิ่งของปฏิกูลนะ <laughs> อย่าเผลอปล่อยลงมานะ อันตรายยิ่งยวด โอเคไฟเขียวแล้ว ผมออกขวานะครับ เพราะฉะนั้นจะไปกับรถคันนี้ กลับรถหรือเปล่านะ กลับรถจริงด้วยนะครับ เราก็ต้องระวังนะ ต้องดูด้วยว่าเขาจะเอายังไง อ้าวเฮ้ย เมื่อกี้ผมเลี้ยวออกมาเนี่ยไฟเหลืองแล้วนะ ทำไมมันเร็วจังอะ ให้แค่นั้นเหรอ ตรงนี้เขาทำอะไรนะ ทำทางเท้าใหม่ก็ดีครับก็ดี ปัญหาผมแล้วทีนี้ ผมว่าผมออกขวาก่อนแล้วกันเนาะแล้วค่อยตบเข้าซ้าย ระวังแคมรี่คันนี้เบรกกระทันหัน สวบ งอ โอเคผมเข้าซ้ายละ ฮ่าฮ่า นี่แหละปลอดภัยที่สุดแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราล้มนะ สมมติว่าเราไปอย่างเงี้ยล้มเลยนะทิ้งรถไปด้านซ้ายเลย อย่าให้ไปโดนเขา อย่าให้ไปโดนข้างทางเฮ้ย รถเพื่อนร่วมทาง ตัดสินใจไปแล้วกัน ข้างหลังก็ก้ำกึ่งเหมือนกันให้ไม่ให้ดีว่าใช่ไหม ตอนแรกเขาอาจจะให้ก็ได้นะแต่ว่าผมตัดไปก่อนเมื่อกี้ ยังไงนี่พี่ชายเข้าใช่ไหม ไม่เข้าเนาะไม่เข้าเนาะ นึกว่าจะเข้าซ้ายนะครับ ขอไปแล้วกันนะ กลัวโดนทับ <laughs> ถ้าไม่อยากโดนทับจริงๆก็ให้ขับตามนะครับ ไม่โดนแน่นอน มีแต่ชนตูดเขา จอดยังจอดแล้วจอดแล้ว รถตู้มา เยี่ยมตรงนี้ผมต่อท้ายเขาละพอ เยี่ย ไป ปล่อยรถละ ซิกแซกได้ งั้นขอไปแล้วกันนะ ใจหนึ่งก็อยากจะจอดรอ อีกใจหนึ่งก็ไปได้ก็ไปเถอะ จอดไหมเนี่ยไม่จอดนะ ออกซ้ายนะคะ อย่าเบรกนะครับ เบรกมานี่หมาแล้วเนี่ยปุกเข้าท้ายเขา <laughs> โอ้โห ยับยุยี่เลยเว้ย ชะกันหน้าดู ค่อยๆไปนะเผื่อแท็กซี่เฟบเข้า กระบะคันนี้อยู่หลายวันแล้วเนี่ย จนเขา มาปลดที่ล็อกออกแล้วเนี่ย ที่ล็อกล้ออ่ะ ก็ยังไม่ไปไหนนะ เจ้าของยังอยู่ไหมเปิดประตูมาเด้อ เปิดประตูมาเด้อ รถจอดข้างทางไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ น่ากลัวที่สุดก็คือการที่มันจะเปิดประตูลงมานี่แหละ ตำด่าเขาตำด่าเขาใจเย็นใจเย็นโอ้เบรกจึกเลยวะ สามล้อ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นถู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 ระวังถู เราต้องเข้าขวาแล้วไม่งั้นลำบาก yes จอดนะ ขอไปนะพี่ชาย คันนี้ก็เลี้ยวอีกว่ะ ถ้าเขาผิดเขาขอโทษ <laughs> สติกเกอร์ น่ารักดี ระวังระวัง ป้ากลับรถไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดให้เขา ระวังรถเข้าซอยออกซอยนี่แหละ ไม่มีอะไรหรอกที่นี่อ่ะ แล้วก็มีอยู่อย่างหนึ่งR2 แล้วกัน ระวังพวกกลับรถ <laughs> กับพวกที่เปลี่ยนเลนไม่ดูตาม้าตาเรือ ทำไมต้องตาม้าตาเรือวะ ช่างมันเถอะ น้ำมันเหลือเกือบจะครึ่งถัง เอาวันนี้ก็เติมแล้วกันนะเอา <laughs> โว้ จอดแล้วจอดแล้ว ขับค่อยๆครับ ค่อยๆไป เวลาเบรกจะได้ใช้เบรกน้อยๆ เบรกเบาๆ ประหยัดเบรกไปในตัวด้วย ไม่ต้องหัวทิ่มหน้าทิ่ม เบนซ์คันนี้นี่ยังไงนี่ นายคงไม่ใช่มือใหม่ใช่ไหม ฉันเชื่อว่าไม่นะพวก ฉันขอแซงนายแล้วกันไม่ได้ไม่ได้ เยอะเยอะเยอะเบี่ยงหมดเลยเว้ย ป่ะพี่ชายวอนโว นายเข้าไปแล้วนายอย่าออกมานะ ฉันก็กลัวอยู่ ระวังระวัง แท็กซี่เข้าไหม วันโวให้ไหม วันโวให้วะ เป็นคนดีแท้ เตรียมรับแรงกระแทกจากแอร์กรุงทอง โอ้ไม่เย็นเท่าไหร่เว้ยวันนี้ สงสัยปิดประตู หรือไม่ก็ลมพัดหนี มีคนข้ามไหม ไม่มีนะ โหดูท่อสามล้อคันนี้ดิ พร้อมซิ่ง ประตูน้ำครับอย่างที่เห็น จวด ไม่รู้ว่า แบตของตัวบันทึกเสียงนี่เป็นไงบ้างนะหมดหรือยัง มิอาจรู้ได้ หลังไม่มีว่ะปล่อยเลย โอ้โห งานหยาบแล้วว่ะ ท่อรถเมล์204อยู่ขวา ตายห่าแล้วตัวนี้จอดอะไรเนี่ย ไม่มีใช่ไหมเปลี่ยนเลนกันเฉยๆเนาะ เยี่ยมไปเลยโอ้ น้ำมันเหลืออยู่2 ขีดตายห่าละ ระวังระวัง พระสงฆ์ ให้ตายสิโรบิน77204อยู่ข้างหลัง เยี่ยมไปเลย รอคนครับรอคน คนนี้ไปขึ้น204ข้างหน้ามี3ล้อว่ะ3ล้อชอบจอดขวางทาง ไปได้เหรอพวก <laughs> เด็กน้อยเกมมิ่ง โอ้โห ตายห่าแล้ว ดูจากสภาพ เหมือนเห็นชะตากรรมที่โหดร้าย โอเค ก็อย่างที่เห็นนะ ว่า ทั้งที่เรา ไม่ได้ถือว่ามาช้า แต่ก็ แย่อยู่ <laughs> ลองเข้าไปดูนะอาจจะเจออะไรที่มัน แจ็คพอตก็ได้เจอแล้วหนึ่งที่ เยี่ยมเลย ตรงนี้ครับ ได้แล้ว ด้านในเลย ด้านในเลย รีบไปเอารถก่อนเผื่อมีรถยนต์มา หรือจะเอาตรง นี่เหรอ ไม่หรอกผมเอาข้างในแหละดีละ ยิ่งลึก โอกาสที่จะโดนชาวบ้านเขาถูก็ยิ่งน้อยลงนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มันชอบอัดกันอยู่ข้างหน้าไง ไม่รู้ทำไม จะบอกว่าออกยาก ก็ดูจะเป็นคำอ้าง สำหรับผมไม่นะ ถ้าคนมันจะออกมันก็ออกได้แหละ ยกเว้นซวยหมาจริงๆ ขนาดผม บางทีผมมีแบบ ออกเร็วอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เคยที่จะไปจอดข้างนอกนะ เขาเรียกว่าไงแบบ ไปจอดอั้นกันทางเข้าอ่ะ ไม่ครับ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการนั่งรถเมล์นะแล้วบอกว่า นั่งตรงนี้แหละใกล้ๆประตูเดี๋ยวก็ลงแล้ว ประมาณนั้นนะ แล้วก็สุดท้ายก็ไปแออัดกันอยู่ข้างหน้า นี่ จัดที่ให้เขาดีๆ ผมต้องจัดคันสีม่วงด้วยไหมเนี่ย มีแววว่าจะได้ยก CBR ว่ะ เตรียมเลย ต้องจัดคันสีเขียวแล้วก็คันสีม่วง ม่วงล็อกไหม ม่วงไม่ล็อกนี่หว่า เดี๋ยวเราจะเอาหมวกนายออกก่อน โอเคเยี่ยม จัดม่วงดีๆหน่อย ระวังบางโคนเขา ขาตั้ง ดี ดูก่อนว่าอาจจะได้จัด CBR นะ ถ้ามันจำเป็นก็ต้องจัด หาที่จับดีๆก่อน โอเคเยี่ยม อีกนิดนึง นี่เห็นไหม จัด CBR แต่ถ้ายกเลื่อนก็เหตุผลยังไม่พอเพียงนะ ตรงนี้ เหยียบ เอล็อก โอเคเยี่ยม ค่อยๆวางของเขา นี่ผมได้ละ จวด เข็นเข้า เลื่อนเล่าบนหลังรถก็ ถ้าพูดถึงการพูดตอนขับขี่นี่ไม่เท่าไหร่นะ แต่มันจะมานานตรงที่ผมจอดรถนี่แหละ หาที่จอดเอ่ย จัดแจง พื้นที่จอด บางทีก็จัดแจงถึง5 คัน 6 คันก็มี เพื่อให้เราได้จอด เรียบร้อย ท้ายก็ตก <laughs> ZX-6R เป็นแบบนี้ทุกคัน ถ้าไม่ไปใส่ไฟเลี้ยวแต่งอะ ใส่ไฟเลี้ยวแต่งก็จะ น่าจะแก้ปัญหาได้มั้ง ไม่รู้สิ เอาถุงมือออกมาเพราะว่าจะเก็บเข้ากระเป๋า คุมไป คุมไป <laughs> ก็อยากได้แบตใหม่อยู่นะแบตกล้อง GoPro อธิบายไปตอนขับขี่อยู่บนถนนก็ไม่รู้เพื่อนๆจะเข้าใจหรือเปล่านะ ตอนพูดก็ มีหลายอย่างให้คิด บนท้องถนน บางทีพูดไปก็ เก็บมาคิดในใจว่าเอ้ย เราพูดอะไรไปวะ พูดเกี่ยวข้องกันหรือไม่ถูกต้องหรือเปล่า พูดผิดพูดถูก ตามที่เราต้องการจะสื่อหรือเปล่านะ เฮ้ยมันก็ ค่อนข้างยาก สำหรับผมนะ แต่ก็ฝึกฝนอยู่ นะ โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากเลย เหนื่อยนะฮะขอนั่งพักก่อน โอเคสวัสดีครับ